ทีนี้วันนี้เราจะมาต่อยอดจากเรื่องของสมบัติคลื่นนะครับ โดยการที่เอาสมบัติของคลื่นต่างๆเนี่ยนะครับ สี่อย่างเนี้ยนะครับ มา ดูซิว่าในชีวิตประจำวันเรานะครับ มันมีปรากฏการณ์อะไรทางธรรมชาตินะฮะที่เกี่ยวข้องกับ สมบัติต่างๆของคลื่นที่พูดไปก่อนหน้านี้นะครับ ซึ่งวันนี้เราจะพูดถึงปรากฏการณ์ทั้งหมดสามอย่าง เป็นปรากฏการณ์ที่หนูเรียนมาแล้วตอนม ห้าทั้งนั้นเลยนะครับ แล้วก็สามอย่างนี้ เหมือนเดิมนะครับ ไม่เน้นคำนวณนะ ไม่มีคำนวณ เน้นแต่ทฤษฎี ถึงแม้ว่าตอนมห้าหนูจะเรียนคำนวณมาแล้วก็ตาม ใครที่ ไม่ถนัดเรื่องคำนวณก็สบายใจได้นะครับ เราเน้นที่ทฤษฎีเป็นหลักนะฮะ ทีนี้สามอย่างนี้นะฮะ สามปรากฏการณ์นี้ที่เกี่ยวข้องกับคลื่น นะฮะ มันมีปรากฏการณ์อะไรบ้าง เรามาดูที่ปรากฏการณ์แรกฮะ ปรากฏการณ์แรกเรียกว่าปรากฏการณ์บีด จำได้ไหมบีด จำได้ไหมเรียนมายัง
เห็นแล้ว
เรียนแล้ว
เรียนแล้วใช่ไหมครับ บีดในที่นี้ไม่ใช่ beatbox นะ เดี๋ยวบางคนทำ beatbox ใครทำเป็นไหมห้องเรา
บีดมรณะ
อะไรนะ
บีดมรณะ
บีดเทพมรณะเหรอครับ อันนี้การ์ตูนหรือเปล่าใช่ไหม
ครับ
เออนะครับ อ่ะ โอเค มาดูกันว่าปรากฏการณ์บีดเป็นยังไง เรียนแล้ว ลองอธิบายให้ครูฟังดิ บีดเป็นยังไง ปรากฏการณ์บีดเป็นยังไงครับ ลองอธิบายให้ครูฟังสักคนหนึ่งได้ขอตัวแทนห้อง หรือต้องให้เรียก
เอ่อใช่บับกับปฏิบับมันเจอกันแบบ
อืม บับกับปฏิบับมี keyword อันนี้มา บับกับปฏิบับเกิดขึ้นในสมบัติข้อไหนของคลื่น
แจ็คสอง
สมบัติ เออ การแทรกสอดเยี่ยมมาก เพราะฉะนั้นถูกต้องเลยที่ตอบมานะครับ สองคน ที่ตอบมาเกี่ยวข้องกับเรื่องของบีดทั้งนั้นเลย เพราะบีดคืออะไร บีดก็คือปรากฏการณ์ที่เกิดจากการที่มีคลื่นสองขบวน นะ คลื่นสองขบวนที่มีความถี่ต่างกันเล็กน้อยนะครับ เกิดการรวมตัวกัน นะ เกิดการรวมตัวกัน การรวมตัวกันก็คือการแทรกสอดของคลื่นนั่นเองนะครับ พอรวมตัวกันเสร็จมันจะมีบางตำแหน่ง นะฮะที่คลื่นมันมีเฟสตรงกัน พอมันรวมกันมันก็จะเกิดการเสริมกัน เราเรียกตำแหน่งตรงนั้นว่าปฏิ ปฏิอะไร
ปฏิบัติ
จะตอบปฏิสนธินี่ฮาเลยนะ <laughs> ปฏิ บับนะครับ และตำแหน่งของคลื่นบางช่วงที่มันตรงข้ามกัน บริเวณนั้นก็จะเกิดการแทรกสอดแบบหักล้าง เราเรียกตำแหน่งตรงนั้นว่า
บับ
บับนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยลักษณะของคลื่นที่เกิดจากการรวมตัวกัน มันจะมีลักษณะที่เป็นช่วงของตำแหน่งที่เกิดปฏิบับและบับสลับกันนะฮะ ซึ่งปรากฏการณ์บีดนี้เป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นกับคลื่นเสียง นะครับ มันเลยทำให้เสียงที่เราได้ยิน นะฮะ เสียงที่เราได้ยินเป็นเสียงที่มีลักษณะเป็นเสียงดังค่อยดังค่อยสลับกัน นะครับ ยกตัวอย่างจากรูปนี้ นะฮะ เด็กหญิงทิพย์วิมล กับเด็กหญิง เอ่อปภาวีนะครับนั่งเป่าขลุ่ยชนิดเดียวกัน
ทิพย์วิมลคนไหนคะ
นะ ทีนี้มนมีมีหลายคนเหรอ อ๋อหมายถึงเอาคนไหนหนูเลือกเลยให้เลือกก่อน ซ้ายหรือขวา
หนูเอาเงาข้างหลังนะคะ
ข้างหลัง แรงมากนะครับอ่ะสองคนนี้นะครับเป่าขลุ่ยชนิดเดียวกันแน่นอนว่าพอมันเป็นขลุ่ยชนิดเดียวกันเสียงมันต้องไม่ต่างกันมากจริงไม่จริง ถูกไหมครับ
ครับ
อ่าเสียงอาจจะไม่ต่างกันมากถามว่าต่างไหมต่างอยู่แล้วเพราะคนที่เป็นคนสร้างแหล่งกำเนิดเนี่ยมันคนละคนกัน นะครับแต่ว่าพอมันออกจากเครื่องอุปกรณ์เครื่องดนตรีเนี่ยที่มันชนิดเดียวกันเสียงที่ออกมามันจะไม่ต่างกันมากนะครับนั่นหมายความว่าความถี่เสียงนะฮะความถี่เสียงของ ขลุ่ยสองอันนี้ที่ออกมาก็จะมีความต่างกันเล็กน้อยนะครับพอเขาเป่าขลุ่ยนะฮะทำให้เกิดขึ้นเสียงขึ้นพร้อมกัน นะครับมันก็จะทำให้คลื่นเสียงที่ออกจากขลุ่ยสอง ขลุ่ยเขาเรียกเป็นอะไรอะสรรพนาม ภาษาไทย ใครเก่งภาษาไทยห้องเรา เรียกเป็นอะไร
อัน
ใช่เหรอเรียกเป็นอันเหรอ จริงไหม
เผา
เรา
เผา
เผาจริงปะเนี่ย
ไม่รู้ไม่มั่นใจ
ครูพูดมาให้ครูเชื่อนะเพราะครูก็ตกภาษาไทยเหมือนกัน
ไม่ได้เรียกอันนะที่รู้
เออใช่ไหมเออ เสียงที่เกิดจากขลุ่ยนะฮะทั้งสองเนี่ยนะครับเราไม่ขอพูดดีกว่าเดี๋ยวพูดแล้วผิดนะฮะ เสียงที่เกิดจากขลุ่ยทั้งสองเนี่ยก็จะเกิดการรวมตัวกัน นะครับแต่อย่างที่บอกไปความถี่มันเป็นไงครับ มันตรงกันเป๊ะไหม
ไม่ครับ
ไม่ตรงเพราะฉะนั้นเนี่ยดูนะครับ สมมติคนที่หนึ่งเนี่ยคนที่หนึ่งของทิพย์วิมลเนี่ยอยู่ด้านบนนะฮะความถี่ของ เสียงของขลุ่ยของทิพย์วิมลเนี่ยอยู่ด้านบนส่วน ความถี่เสียงของขลุ่ยประภาวีเนี่ยนะฮะอยู่ด้านล่างจะสังเกตว่ามันจะมีตำแหน่งที่ บางตำแหน่งที่เกิดที่มีลักษณะเป็นไงครับตรงกันใช่ป่ะ และก็มีบางตำแหน่งที่เป็นไงครับ ต่างกันนะครับเพราะฉะนั้นพอมารวมกันมันก็จะได้เป็นเสียงนะครับ นะเสียงเสียงเดียวนะครับ นะสมมติว่าเราบอกว่าเป่าเพลงเดียวกันนะฮะเป็นเสียงเสียงเดียวที่มีลักษณะเป็นไงครับ เป็นคลื่นที่มีฮะบางช่วงเป็นไงครับแอมพลิจูดเป็นไง เยอะใช่ป่ะ แล้วก็บางช่วงเป็นไงครับแอมพลิจูดเป็นไง ไอ้ต่ำๆเนี่ยแอมพลิจูดเป็นไงครับน้อยนะฮะเดาได้ไหมครับช่วงไหนเสียงดังช่วงไหนเสียงเบา
น้อย
ช่วงที่แอมพลิจูดเยอะเสียงจะดังหรือเบา
โลก ดังครับ
ดัง
ดังนะครับส่วนช่วงที่แอมพลิจูดน้อยๆก็เป็นเสียงที่มีลักษณะนี้ครับ เป็นไงฮะ ก็จะเบานะฮะเออเพราะไอ้เพราะฉะนั้นไอ้ตำแหน่งที่แอมพลิจูดเยอะๆเนี่ยมันก็คือถ้าหนูย้อนไปดูเห็นปะ
เบาครับ
ลักษณะ นะครับของคลื่นสองกระบวนเนี่ยมันจะมีเฟสที่ตรงกันมันก็เลยมาเสริมกันนะครับส่วนถ้าหนูดูตำแหน่งนะฮะที่ เสียงมีลักษณะเบาก็คือแอมพลิจูดน้อยๆเนี่ย ดูที่มาของมันเห็นปะ นะฮะดูที่มาของมันเราจะพบว่าเป็นไงครับ มันเป็นตำแหน่งที่เป็นไงครับ ตรงข้ามกันอันนึงขึ้นอันนึงลงเห็นไหมครับอันนี้ภาพเคลื่อนไหวอาจจะดูไม่ทันเดี๋ยวมาดู ภาพตรงนี้ก็ได้นะครับ ภาพที่เป็นภาพนิ่งนะฮะเห็นปะ ขึ้นอันบนนะครับความถี่เท่าไหร่
หนึ่งร้อย
ความถี่เท่าไหร่หนึ่งร้อยเฮิร์ตซ์อันล่างความถี่เท่าไหร่ครับ
ร้อยยี่สิบ
ร้อยสิบเห็นป่ะว่าต่างกันนิดนึงนะครับช่วงของความถี่นะครับทีนี้ช่วงแรกเนี่ยเห็นป่ะว่าลักษณะเป็นไงครับเหมือนกันไหม เฟสตรงกันไหม ขึ้นเหมือนกันปะ
ตรง
ตรงกันเพราะฉะนั้นบริเวณเนี้ยนะครับพอมันมารวมกัน มันจะรวมกันแบบเสริมกันก็คือตำแหน่งที่เกิดปฏิบัตินะฮะมันก็จะได้เป็นเสียงเนี่ยซ้ำก็คือ คลื่นที่เกิดจากการรวมกันแล้วนะครับเป็นลักษณะเสียงที่เป็นแอมพลิจูดเยอะไหม เยอะใช่ไหมครับพอเยอะมันก็เกิดเสียงอะไรฮะ ดังหรือเบาอีกรอบนึง
ดังครับ
ดังนะครับแต่บริเวณตรงนี้อ่ะบริเวณที่สองถัดมานะบริเวณที่สองถัดมาขอเป็นสีเขียวแล้วกัน จะเห็นว่าบริเวณนี้แอมพลิจูดเริ่มน้อยลง ถามว่าสาเหตุเพราะอะไรไปดูสิ เห็นไหมครับว่าบริเวณนี้คลื่นมันเฟดมีลักษณะเป็นไงครับ ตรงข้ามกันแล้วใช่ปะ ถูกไหมฮะเห็นว่าตรงเนี้ยอันนี้ลงแต่สีแดงเป็นไงครับ ขึ้นใช่ไหมครับลักษณะมันตรงข้ามกันแบบนี้มันก็เลยพอรวมกันกลายเป็นตำแหน่งอะไรฮะ บับใช่ไหมครับก็คือหักล้างกันมันก็จะได้ลักษณะเสียงเป็นเสียงอะไรครับ เบานะฮะลักษณะของบีทก็จะกลายเป็นแบบแบบคลื่นรูปรูปร่างสุดเนี่ยนะฮะสีน้ำเงินตัวเนี้ยนะครับ ก็คืออะไรฮะ มันจะมีช่วงที่เป็นไงครับ เสริมหักล้างเสริมหักล้างก็คือเป็นเสียงอะไรฮะดังค่อยดังค่อยสลับกันแล้วปรากฏการณ์ที่เราได้ยินเสียงเป็นแบบเนี้ยก็คือปรากฏการณ์ที่เราเรียกว่าบีทนั่นเอง นะครับแต่การได้ยินเสียงสลับดังค่อยดังค่อยแบบเนี้ยหูของคนเราเนี่ยไม่สามารถแยกแยะได้เกินเท่าไหร่ดูสิเขาบอกว่าไง เขาบอกว่าหูของคนเราเป็นไงครับ มีความสามารถในการแยกเสียงความถี่บีทก็คือเสียงดังค่อยดังค่อยสลับกันเนี่ยได้แค่ไม่เกินกี่ เท่าไหร่ฮะ กี่เฮิร์ตซ์
เจ็ด
เจ็ดเฮิร์ตซ์
เจ็ดเฮิร์ตซ์เท่านั้นนะครับหมายความว่าไงเจ็ดเฮิร์ตซ์เจ็ดเฮิร์ตซ์คือเจ็ดรอบต่ออะไร
วินาที
วินาทีไอ้ตรงนี้มันหมายความว่าไงมันหมายความว่าในหนึ่งวินาทีหูของคนเราเนี่ยสามารถแยกเสียงดังค่อยสลับ ดังค่อยดังค่อยสลับกันได้แค่กี่ครั้ง
เจ็ดครั้ง
เจ็ด
เจ็ดครั้งเท่านั้นถ้ามันมากกว่านี้ตั้งแต่แปด เก้า สิบขึ้นไปหูเราจะประสาทรับเสียงเราจะแยกไม่ออกว่ามันจะเป็นเสียงดังค่อยดังค่อยสลับกันเราอาจจะได้ยินเป็นเสียงดังต่อเนื่องอย่างเดียว เราแยกไม่ออกแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมนุษย์ก็จะมีขีดจำกัดในการฟังเสียงบีท ที่อยู่ประมาณเจ็ดเฮิร์ตซ์เท่านั้นนะแต่ อันเนี้ยมันก็เป็นค่าเฉลี่ยทั่วๆไปนะครับแต่ไม่ได้หมายความว่ามนุษย์ทุกคนจะได้เท่านี้นะอาจจะไม่เท่ากัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ นะอันนี้ก็เป็นเรื่องราวคร่าวๆเกี่ยวกับบีทซึ่งม ห้าหนูได้คำนวณไหมเรื่องบีท
ได้
ได้คำนวณด้วยใช่ป่ะจำสูตรได้ไหมสูตรบีท
เลือนรางและจางหายครับ
เลือนลางใช่ไหม เอฟ หนึ่ง เอฟ สอง บวกกันหารสองป่ะ เออช่างมันเถอะ
ใช่ครับ
<laughs> ช่างมันเถอะนะฮะเอาเป็นว่าเราไม่เน้นแล้วกันเราไม่เน้นแล้วกันนะนี่คือปรากฏการณ์แรกก็คือบีดสรุปบีดเกิดจากสมบัติของคลื่นในการแทรกสอดถูกไหมครับเกิดจากการรวมคลื่นสองขบวนที่มีความถี่เป็นไงกันสรุปอีกรอบนึง
ต่างกัน
ต่างกันนิดนึง
ต่างกันเยอะไหมนิดนึงเออถูกต้องนะพอมารวมกันก็จะได้ยินเป็นเสียงยังไงครับเสียงบีด
ดังค่อยดังค่อยสลับกัน
ดังค่อย
ดังค่อยดังค่อยสลับกันได้ไม่เกินกี่ครั้ง
เจ็ด
เจ็ดครั้ง
เจ็ดครั้งที่มนุษย์จะได้ยินนะครับจะเกิดขึ้นกับคลื่นเสียงนะฮะนั่นคือปรากฏการณ์แรกนะครับต่อไปปรากฏการณ์ที่สองนะปรากฏการณ์ที่สองอันนี้ก็เรียนแล้วเหมือนกันใช่ป่ะ
เรียนแล้วค่ะ
ถูกไหม อ่าปรากฏการณ์ที่สองที่เกี่ยวข้องกับคลื่นอีกเหมือนกันและเป็นคลื่นเสียงเช่นเดียวกันก็คือปรากฏการณ์ที่เรียกว่าการสั่นพ้องนะฮะหรือภาษาอังกฤษใช้คำว่า resonance ตอนเรียนใช้คำไหน
เรโซแนนซ์เป็นส่วนใหญ่
resonance เราค่อนข้างจะไฮโซนิดนึงอินเตอร์นิดนึงใช่ไหมมันดูเรียบหรูกว่ากันใช่ไหมครับแต่สมัยครูรู้ไหมเรียกว่าอะไรสมัยครูเรียนเรียกว่าการกำทอนเคยได้ยินไหม
เคยครับ
เคยได้ยินคำว่ากำทอนไหม
เคยค่ะ
เออนะครับเหมือนโบราณโบราณหน่อยไหมกำทอนเออสมัยครูเรียกว่าการกำทอนนะครับการสั่นพ้องเนี่ยนะฮะเพราะฉะนั้นถ้าหนูไปเจอหนังสืออ่านหาหนังสืออ่านเสริมบางเล่มเขาเขียนว่าการกำทอนก็ไม่ต้องตกใจนะครับมันคือปรากฏการณ์เดียวกันนะสั่นพ้องกำทอนหรือ resonance นะครับเป็นยังไง resonance เป็นยังไงลักษณะ resonance ตอนเรียนลองบอก keyword มาหน่อยสิว่าพอจะจดจำอะไรได้บ้าง resonance
ผมจำได้ว่ามันมีท่อ
มันมีอะไรนะมีท่ออ่าเยี่ยมมากเลยนะครับท่อปลายเปิดปลายปิดใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่าเยี่ยมมากนะครับคนอื่นนะพอจะจำได้ไหมซึ่งตอนนั้นได้คำนวณด้วยใช่ไหมท่อปลายเปิดปลายปิดใช่ไหมครับ
มีความยาวท่อเข้ามาเกี่ยวข้อง
เออถูกต้องเยี่ยมมากเลยนะครับแต่อย่างที่บอกไปว่าคอร์สนี้ไม่มีคำนวณนะครับเดี๋ยวเรามาดูทฤษฎีเกี่ยวกับเรื่องของการสั่นพ้องนิดนึงนะครับว่ามันมันเป็นยังไงนะเขาบอกว่าการสั่นพ้องหรือ resonance เนี่ยนะครับมันเกิดจากการที่วัตถุถูกอะไรฮะถูกอะไรฮะรบกวนนะฮะก็ถูกกระทำด้วยแรงหรือสัญญาณบางอย่างนะครับซึ่งไอ้แรงหรือสัญญาณบางอย่างตัวนี้มันมาทำให้ความถี่นะครับของวัตถุเนี่ยนะมันไปใกล้เคียงกับสิ่งที่เรียกว่าความถี่ธรรมชาติเคยได้ยินไหมความถี่ธรรมชาติ เคยได้ยินไหมความถี่ธรรมชาติ
คุณคุณครับ
เคยค่ะ
คุณคุณอ่ะอ่านมาดูนิดนึงความถี่ธรรมชาติคืออะไรความถี่ธรรมชาติก็คือความถี่ในการแกว่งของวัตถุนะหรือการสั่นของวัตถุหรืออีกอย่างหนึ่งที่เขาเรียกก็คือมันคืออัตราการสั่นของวัตถุเมื่อถูกรบกวน นะซึ่งวัตถุแต่ละชนิดนะเราอาจจะพูดว่าแต่ละชิ้นบนโลกเนี่ยก็จะมีค่าความถี่ธรรมชาติที่แตกต่างกัน นะครับแต่ถ้าเมื่อไรก็ตามมันเหมือนเป็นค่าคงที่ค่าหนึ่งนะครับแต่ถ้าเมื่อไรก็ตามเราไปรบกวนไอ้วัตถุอันนั้น นะครับด้วยแรงหรือสัญญาณนะครับทำให้วัตถุนั้นเกิดการสั่นด้วยความถี่ที่มันไปใกล้เคียงหรือตรงกับความถี่ธรรมชาติ สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรฮะ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือจะทำให้วัตถุนั้นเกิดการสั่นอย่างรุนแรง นะฮะเกิดการสั่นอย่างรุนแรง นะซึ่งการสั่นอย่างรุนแรงนี้มันก็อาจจะมีความอันตรายมากน้อยก็ขึ้นอยู่กับเหตุการณ์ต่างๆซึ่งหนึ่งในเหตุการณ์ที่ถูกพูดถึง นะถูกพูดถึงเป็นอย่างมากเลยนะฮะอย่างวงกว้างเลยสำหรับใครที่เรียนเรื่อง resonance ต้องรู้จักเหตุการณ์นี้ นะฮะก็คือเหตุการณ์ของ การสั่น ของสะพานสะพานหนึ่งเคยดูไหม
เคยครับ
เคยเห็นไหมครับ อ่าการสั่นพ้อง นะครับมัน เคยเกิดขึ้นกับมนุษย์โลกของเรามาครั้งหนึ่งนะครับและเป็นปรากฏการณ์ที่ ถือได้ว่า เป็นปรากฏการณ์ที่ สร้างความเสียหายค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควร นะเป็นปรากฏการณ์ที่เกิดจากการสั่นพ้องด้วยแรง นะด้วยแรงนะครับไอ้ปรากฏการณ์เนี้ยมันเกิดกับสะพานแขวนสะพานหนึ่ง เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็เลยบอกว่าเฮ้ยการสั่นพ้องเนี่ยก็จะแบ่งออกเป็นประเภทแรกก็คือการสั่นพ้องด้วยนะฮะ ด้วยแรงนั่นเอง นะครับด้วยแรงนั่นเองแต่อีกแบบหนึ่งก็มีเหมือนกันเคยดูการ์ตูนไหม การสั่นพ้องแบบหนึ่งก็คือการสั่นพ้องแบบนะฮะด้วยอะไร ด้วยคลื่นเคยเห็นไหมครับ เห็นภาพนี้เข้าใจไหม นี่คืออะไร
แก้ว
แก้วใช่ไหมครับแก้วมันแตกขึ้นมาได้ไงฮะ
เด็กตะโกน
เกิดจากอะไรฮะ
คลื่นเสียงครับ
การปล่อยสัญญาณและคลื่นเสียงถูกต้องนะครับคลื่นเสียงเนี่ยนะครับก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งนะฮะที่ไปรบกวนทำให้วัตถุต่างๆเนี่ยเกิดการสั่นโมเลกุลของมันเกิดการสั่นนะครับพอมันไปสั่นตรงกับความถี่ธรรมชาตินะฮะมันก็จะเกิดการสั่น อย่างรุนแรงเกิดขึ้นนะฮะทำให้ เกิดความเสียหายอันนี้จะเป็นลักษณะของการสั่นพ้องด้วยตัวคลื่นนะครับเป็นสาเหตุนะอันแรกคือสั่นพ้องที่เกิดจากแรงนะฮะอันนี้เป็นการสั่นพ้องที่เกิดจากคลื่นนะครับ มันก็จะมีผลต่อวัสดุนะฮะทำให้เกิดการแตกหักหรือเสียหายได้นะครับเพราะมันเกิดจากการสั่นอย่างรุนแรงนั่นเอง อันนี้ก็คือปรากฏการณ์ที่เรียกว่า resonance นะครับ resonance แต่ว่าตอนที่หนูได้เรียนตอนม ห้า จะเป็นการคำนวณที่เป็นท่อปลายเปิดปลายปิดใช่ป่ะ นะครับอันนั้นก็จะเป็นตัวอย่างการสั่นพ้องอีกแบบหนึ่งที่เกิดจากอะไรฮะ
ค่ะ
เรามีการตะโกนใช่ไหมครับเข้าไปในท่อนะครับและท่อเสียงคลื่นเสียงเนี่ยก็จะเคลื่อนที่เข้าไป ตกกระทบแล้วก็สะท้อนกลับขึ้นมาแล้วมีการแทรกสอดกันใช่ปะ ถูกไหมครับแล้วก็พอแทรกสอดเสร็จถ้าตำแหน่งตรงปลายท่อเนี่ยมันไปตรงกับตำแหน่งอะไรปฏิบัติ ปฏิบัติคือการแทรกสอดแบบเสริมหรือหักล้าง
เสริม
เสริมมันก็จะทำให้เราได้ยินเสียงเป็นไงครับ
ดัง
ดังครับ
ดัง
ขึ้น
ดังนั่นเองนะฮะอ่ะอันนี้ก็คือ part ที่หนูได้คำนวณไปนะครับแต่สำหรับ part ทฤษฎีนะฮะก็ให้รู้จักว่าการสั่นพ้องก็คือการที่อะไรฮะ วัตถุมันถูกรบกวนใช่ไหมครับรบกวนทำให้เกิดการสั่น นะครับ โดยที่การสั่นของมันมีความถี่ตรงกับความถี่อะไร
ธรรมชาติ
ธรรมชาติทำให้เกิดการสั่นอย่างรุนแรงเกิดขึ้นนะครับก็อาจจะเกิดก่อให้เกิดความเสียหายต่างๆเกิดขึ้นตามมานะฮะไอตัว resonance ตัวเนี้ย นะครับ ซึ่งลักษณะการเกิดก็จะเกิดได้สองลักษณะก็คือการสั่นพ้องด้วยแรงนะที่เป็นสาเหตุ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือความถี่นะความถี่ โอเคไหมครับ โอเคเนาะ โอเคนะฮะสองอย่างนี้นะครับการสั่นพ้องอ่ะต่อมาอันสุดท้ายอันสุดท้ายก่อนแยกย้ายการ Doppler ปรากฏการณ์ Doppler เคยเรียนไหม
เคย
เลยครับ
อันนี้คำนวณสนุกไหมเรื่องนี้ ตอนคำนวณสนุกไหม
พูดพรึบเลย
เนาะสนุกดีเนาะสูตร Doppler จำได้ไหมครับสูตรที่ต้องคำนึงเครื่องหมายบวกลบ
คือมัน
จำได้ไหม B บวก V อะไรนั่นน่ะ V S V ศูนย์อะไรที่หนูใช้อ่ะ จำได้ไหมครับ
เลือนลางเหลือเกิน
เลือนลางเหลือเกิน
วีบวกวีศูนย์ แล้วก็ส่วนอะไรไม่รู้
นะถูกต้องถูกต้องนะครับการคำนวณหาความถี่นะครับเป็นปรากฏการณ์ดอปเปอร์นะครับอันนู้นขยับแหล่งกำเนิดขยับ อะไร คนขยับผู้ฟังขยับจำได้ไหมดอปเปอร์ ตอนคำนวณสนุกมากนะครับสนุกมาก นะบางคนบอกอาจารย์สนุกไปคนเดียวเถอะ ใช่ไหม อ่ะมาดูกันดอปเปอร์ part ทฤษฎีคืออะไรนะมาดู ก่อนว่าดอปเปอร์มันคืออะไรนะครับเขาบอกว่ามัน คือคือโดยปกติก่อนโดยปกติก่อน แหล่งกำเนิดเสียงเนี่ยนะฮะแหล่งกำเนิดเสียงเนี่ยมันจะแผ่คลื่นเสียงออกมาในลักษณะเป็นทรงกลมก็คือแผ่ออกมาแบบทุกทิศทุกทาง นะครับโดย เขาบอกว่าอะไรฮะเสียงที่กระจายออกมาเนี่ยนะครับจะมีความยาวคลื่นที่เท่ากับนะฮะ แหล่งกำเนิดเสียงที่หยุดนิ่งนะครับ คือเอาง่ายๆคือแหล่งกำเนิดเสียงที่มันหยุดนิ่งเนี่ยพอมันแผ่คลื่นเสียงออกมาเนี่ยนะครับมันจะทำให้คลื่นเสียงนี้มีความยาวคลื่นแลมด้าค่าหนึ่ง ซึ่งถ้าคนฟังก็อยู่นิ่งเหมือนกันเนี่ยนะครับแหล่งกำเนิดก็อยู่นิ่งคนฟังก็อยู่นิ่งเนี่ยไม่ว่าจะเป็นอยู่ตำแหน่ง A หรือ B เนี่ย เสียงที่คนฟังได้ยินก็จะมีความถี่กับความยาวคลื่นตรงกับเสียง ที่เกิดจากแหล่งกำเนิดเช่น รถคันนี้บีบแตรนะครับด้วยเสียงที่มีความยาวคลื่นและความถี่ค่าหนึ่ง คนฟังที่อยู่ตำแหน่ง เอ บี ก็จะได้ยินเสียงที่มีความถี่กับความยาวคลื่น ค่านั้นๆเลยอันนี้คือปรากฏการณ์ปกติ ยังไม่ใช่ดอปเปอร์นะอันนี้คือเหตุการณ์ปกติแต่ถ้าเมื่อไรก็ตามนะเมื่อไรก็ตามที่แหล่งกำเนิดเสียงหรือคนฟังหรือทั้งคู่เลยเกิดการขยับเคลื่อนที่ มันจะทำให้ คนฟัง นะคนฟังเนี่ยแล้วเราก็ผู้สังเกตเนี่ย ได้ยินเสียงนะได้ยินเสียงที่มี ความยาวคลื่นหรือความถี่ผิดเพี้ยนไปจาก ของจริง นะฮะผิดเพี้ยนไปจากของจริง นะฮะไอ้ปรากฏการณ์ตัวนี้แหละเขาเรียกว่าปรากฏการณ์ดรอปเปอร์ นะครับอย่างเช่นภาพตัวนี้ถ้าสมมุติว่าคนฟังอยู่ด้านหน้าแล้วแหล่งกำเนิดเสียงวิ่งเข้าหาคนฟัง คนฟังนะครับคนฟังเนี่ยผู้สังเกตเนี่ยจะ ได้รับคลื่นเสียงที่มีความยาวคลื่นน้อยกว่าความเป็นจริงและมีความถี่มากกว่าความเป็นจริงลักษณะเสียงที่เราจะได้ยินจะเป็นลักษณะเสียงที่เป็นไงครับ ความถี่มากเสียงต้องเป็นยังไงฮะ
แหลม
แหลมนะครับในขณะที่ถ้าคนฟังอยู่ด้านหลังแล้วแหล่งกำเนิดขับห่างออกไปเรื่อยๆนะครับขับห่างไปเรื่อยๆ คนฟังอยู่ด้านหลังตัวนี้นะครับจะได้รับคลื่นเสียงที่มีความยาวคลื่นที่มากแต่ความถี่เป็นไงครับ
น้อย
น้อยนั่นทำให้อะไรฮะเสียงที่เขาได้ยินจะมีลักษณะเป็นเสียงยังไงครับ
ทุ้ม
ทุ้มก็คือเสียงต่ำนั่นเอง ปรากฏการณ์ตรงนี้แหละครับปรากฏการณ์ที่คนฟังได้ยินเสียงเพี้ยนไปจากของจริงตัวนี้เราเรียกปรากฏการณ์นี้ว่า dropper นะหรือจะเรียก doppler ก็ได้แล้วแต่จะเรียกนะครับ ไอ้ปรากฏการณ์นี้มันเกิดขึ้นกับชีวิตประจำวันเราทุกคนอยู่แล้วนะครับเคยสังเกตไหมสมมติเรานั่งกินก๋วยเตี๋ยวอยู่ข้างทางมีรถ รถหวอรถรถไซเรนอ่ะขับผ่านอย่างเงี้ย กู้ภัยอะไรพวกเนี้ยเราจะได้ยินเสียงตอนที่รถอยู่ไกลแล้วขับมาใกล้เราแล้วก็ไปไกลเนี่ยด้วยเสียงที่มันต่างกันถูกปะ
ใช่ครับ
เคยเคยเคยได้ยินหรือเคยเจอเหตุการณ์แบบนี้ไหม
เคยครับ
อ่าอย่างเงี้ยนะครับเขาเรียกว่าปรากฏการณ์ดรอปเปอร์ก็คือแหล่งกำเนิดมันมีการเคลื่อนที่นะครับผ่านเราออกไปเสียงที่เราได้ยินก็จะมีเสียงที่เป็นไงครับ แตกต่างจากแหล่งกำเนิดจริงๆนะครับโดยมันก็ขึ้นอยู่กับการเคลื่อนที่ของแหล่งกำเนิดแต่อย่าลืมว่าดรอปเปอร์จริงๆแล้วไม่ได้เฉพาะแหล่งกำเนิดที่ต้องเคลื่อนที่ บางทีแหล่งกำเนิดอยู่นิ่ง คนฟังเคลื่อนที่ก็ได้ยินเสียงเพี้ยนเหมือนกันก็เป็นดรอปเปอร์เหมือนกันหรือต่างคนต่างเคลื่อนที่ ก็จะได้ยินเสียงเพี้ยนจากของจริงเหมือนกันอันนี้ก็เป็นดรอปเปอร์ได้เหมือนกันนะฮะซึ่งไอ้ part ที่ว่าความถี่ที่ได้ยินจะมากจะน้อยจะมีค่าเท่าไหร่อันนี้ต้องไปคำนวณจากสูตรที่หนูเรียนมาตอนม ห้า